สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาริค่ะ
กะทิค่ะ วันนี้นะคะเรามีของเล่นจะมานำเสนอ นั่นก็คือ
อันนี้เองมาจาก Genius DNA นะคะ
ใช่แล้ว เราก็จะมาตรวจ DNA หาพรสวรรค์และเรื่องสุขภาพของเรา สองร้อย กว่ารายการ มันเป็นอุปกรณ์ที่นำเข้าจากแคนาดานะคะ แล้วก็ได้รับมาตรฐานของ ยู เอส เอ วิเคราะห์จากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ อันนี้ก็คือเชื่อถือได้แน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
การที่เราตรวจครั้งนี้เพื่อให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่แบบทำงานมาแล้วหรือเลือกสายเรียนแล้ว สามารถดูเพื่อเพิ่มศักยภาพในตัวเองได้เพิ่มขึ้น
ใช่ อาจจะแบบต่อยอดเป็นงานอดิเรก เป็นแบบจ็อบที่สองหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลตรวจของเรานะคะ จะเป็นไปในด้านไหน
ก่อนที่เราจะตรวจนี้เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
คือเราจะต้อง เราจะต้องแปรงฟันหรือว่าบ้วนน้ำยาบ้วนปากนะคะ ทิ้งไว้ก่อน สามสิบ นาทีนะคะ โดยห้ามกินอะไรเลย จะได้แบบว่าเวลาเก็บตัวอย่างในตรงเหงือกกับกระพุ้งแก้มจะได้ไม่ปนเปื้อนอาหารเนาะ
อ๋อเก็บตัวอย่างตรงเหงือกเหรอ
ใช่ เยื่อบุกระพุ้งแก้ม
ตรงนี้
ใช่ ขั้นตอนนะคะ หลังจากเราเตรียมตัวไปแล้วนะคะ สามสิบ นาทีเสร็จ เราก็เปิดกล่องออกมานี่ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
น่ารักมาก
แล้วในกล่องก็มีกล่องหนึ่งทีนะคะ ก็จะมีชุดเก็บตัวอย่างอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าให้แกะซองออกมานะคะ โดยที่ไม่ให้ก้านฟองน้ำเนี่ยมันสัมผัสโดนกับอะไรเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้มันผลตรวจมันแม่นยำที่สุดเออ
อ่า
โดยไม่มีอะไรปนเปื้อนเลยนะคะ
ต้องระวังดีๆนะคะทุกคน
ใช่ ต้องระวังมากๆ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 
เดี๋ยวเธอสอนเขา เขาจะเป็นคนทำก่อนเป็นตัวอย่างเนาะ
โอเค
เพราะว่าเธอรู้ว่าทำยังไง
เดี๋ยวเขา ได้เลย แกะที่เก็บตัวอย่างออกจากซองก่อน อ่ะ เธอแกะ โดยห้ามให้ฟองน้ำสัมผัสกับอย่างอื่นเด็ดขาด พยายามอย่าให้มันโดนซองมากด้วย จับดีๆ อย่าให้หล่น
มือสั่น
พื้น อ่า จากนั้นนะคะ เราก็เอาที่เก็บตัวอย่างเนี่ย ถูไปบริเวณเหงือกด้านล่างของเราตรงเนี้ยข้างใน
เหมือนแปรงฟันปะ
คล้ายๆแปรงฟันแต่เป็นแปรงเหงือกแทน
โอเค
ด้านซ้ายและขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบห้า อ่ะ เปลี่ยนด้าน สอง สาม สี่ สิบห้า โอเค ออกมา เสร็จแล้วก็เปิดฝา เปิดฝา เออ เปิดฝาอันนี้นะคะ
อ่ะแล้วไงต่อคะคุณ
โอเคเราก็คว่ำตัวอย่างที่เก็บตัวอย่างลงไปนะคะ
หมอ ทำอย่างนี้เลยต้องระวัง
ใช่แล้วก็ปิดฝาให้แน่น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 ที่สุด จากนั้นคว่ำคว่ำหลอดแบบนี้ แล้วก็เขย่า สิบห้า ครั้งค่ะ
สิบห้าครั้งไปนับ
ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สาม สิบสี่ สิบห้า
อู้มันเป็นสีม่วงเลยทุกคน
อันนี้เป็นซองซิปล็อกที่เขาจะมีอยู่ในกล่องนะคะ ให้ใส่เข้าไป เพื่อที่เราจะส่งกลับนะคะ ไปที่แลบเขาก็จะเอาไปเข้าแลบแล้วก็แปลงเป็นผลตรวจออกมานะคะ ตรวจ DNA ที่บ้านงงปะ งง
ตามเธอแล้ว
เย้ อันนี้คือ DNA ของพวกเราทั้งสองคนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะต้องลงทะเบียนชุดตรวจที่เว็บไซต์
Genius DNA dot com ค่ะ
แล้วก็จะต้องรอผล เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แลบเพื่อพบคุณหมอนะคะ ให้ช่วยอ่านผลของพวกเราทั้งสองคน
ตื่นเต้นอะอยากรู้พรุ่งนี้เลยอะยังไงก็รอติดตามกันนะคะ มารอดูกันว่าผลตรวจของเราจะเป็นยังไงกันนะคะ ไป
ไป
ไปดูกัน report เรามาถึงแล้วทุกคน
ตื่นเต้น
เราจะมีแจ้งเตือนเข้ามาในอีเมลเนาะว่าเราลงทะเบียนไปแล้ว เราก็จะได้รับเวลาที่ report มาถึงเขาจะแจ้งเตือนเข้ามาในอีเมล แล้วก็ณตอนนี้เราก็เข้ามาในเว็บไซต์เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ Genius DNA เนาะมานี่พอเราเข้ามาในเว็บไซต์ใช่ไหมแล้วเราก็ login เนาะที่น่าสนใจคือพอเข้ามาแล้วอ่ะมันดูได้หมดเลยนะว่าเราจะดู report ในด้านไหน
ก็จะมีพรสวรรค์ของเรานะคะ ในทั้ง สิบสอง ด้าน เป็นศักยภาพของตัวเราอะไรที่แบบว่าเออพัฒนาปกติ หรืออะไรที่เป็นแบบเป็น gifted จริงๆ ที่เป็นพรสวรรค์จริงๆ แล้วก็มีเรื่องของวิตามินแล้วก็แร่ธาตุในร่างกายด้วย แล้วก็สารอาหารที่เราอาจจะแพ้หรือว่าเป็นตัวกระตุ้นทำให้เราจะแพ้ในอนาคตอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ใช่ถือว่ามันเป็นการแนะนำคร่าวๆจาก DNA ของเรา เราอยากจะมาดูของพี่กะทิก่อนดีกว่าค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
โอเค
โอเค เดี๋ยวนะ เรากดเริ่มจากที่วิตามินก่อนแล้วกันเนาะ
อืมเรียงไปเลย
อ่าเราไปทีอัน กดเข้ามาแล้วนะคะ บอก มันบอกหมดเลยทุกคน อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูแต่ละอันก่อนนะ คือวิตามิน บี หก ก็คือเขาจะกินให้สมบูรณ์เนี่ย อ่า เราก็กดเข้าไป โห
อ๋อปกติ
อ่ะมันอยู่ในที่ระดับที่ปกติ นี่แล้วเขาก็มีแนะนำด้วยนะว่าแบบอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน บี หก อ่ะ เราอ่ะแบบควรกินอะไรบ้างทุกคน
เฮ้ยแต่เขากินอะไรในนี้แบบว่าอกไก่เต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยก็จะกิน
อ่าถือว่า ก็เลยมีปริมาณที่สมดุลดีแล้ว
โอเค
เราไปดูที่เราควรต้องกินเพิ่ม อันนี้ของพี่กะทิเขาแจ้งมาว่าควรกินเพิ่มนะคะ คือ
บี สิบสองค่ะ
วิตามินบี สิบสอง
ต่ำกว่าปกตินะคะ
เกี่ยวกับประสาทและสมองนะคะ แล้วก็เม็ดเลือดแดง
ก็ว่าล่ะเออตลอดเลย ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่กินทั้งนั้นเลยเช่นหอยนางรมหอยตลับอะไรหอยคือไม่กินเลยเนื้อวัวก็ไม่กินเอาคือไม่กินหมดเลยทั้งทั้งหมดเนี่ยแซลมอนคือกินสุกได้อย่างเดียวแต่ถ้าสุกแล้วแบบคาวก็ไม่กินอีกกินยากกินเย็น
นี่นะคะ อ่า นี่นะคะเขาจะมีบอก คือเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันสามารถดูได้ละเอียดขนาดนี้เลย ยันแบบสิ่งที่เราขาดและสิ่งที่เราควรเพิ่มแบบมาเป็นอาหารแบบแนะนำได้ดีมาก
อ่า
โอเค วิตามินก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็มาดูเพิ่ม มาเรามาต่อกันที่เรื่องของอาหารใช่ไหม เป็นแบบว่าสารอาหาร
เป๊ะมากคือความไวต่อแลคโตสในนมวัวเขาเขียนว่าเราไวต่อแลคโตสซึ่งเราแพ้
อ่าที่เธอกินนมแบบ
แล้วจะท้องเสียตลอดแล้วเขาเลยซื้อแบบแลคโตสฟรีตลอดไง
อ่าเข้าใจ นี่ไงมาเลยเนี่ย
ใช่เลยท้องเสียตลอดเวลาแบบตอนเด็กๆป้าชอบให้กินนมก็คือจะกินแล้วก็ปวดท้องเด็กอะยังไม่เท่าไหร่พอเริ่มโตเริ่มโตก็คือไม่ไหวแล้วกินไม่ได้
อืม เฮ้ยดีอ่ะ แปลกใจมากเลยอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบจะได้เลือกกินถูกเพื่อที่เราจะได้ไม่มีแบบปัญหาด้านร่างกายอะไรเงี้ย
ใช่
ตรวจพบการแปรผันของยีนที่ความไวต่อกลูเตน
คืออะไรการแปรผัน ขนมปังเหรอ
พวกขนมปังและเค้กแพ้ได้หรืออ่อนเพลียได้ด้วยเอาและของโปรด
ชอบกินพวกแป้งมากอ่ะ
ก็เราจะได้ควบคุมปริมาณให้มันไม่มากเกินไปค่ะ
โอเคจะพยายามกินอะไรดีๆกว่านี้ค่ะพอละเลิกซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปละ
ผลไม้ด้วยค่ะ ใช่ทุกคนก็
<laughs> ชอบกินนะ
จริงๆมันมันมันเป็นสิ่งที่เราควรทำให้เป็นนิสัยด้วยนะไม่ต้องตรวจเจอหรือไม่เจอคือควร
ก็ควรจะกินอะไรที่ดีต่อสุขภาพ
ใช่ถูกต้อง
อยู่แล้ว
ไม่ไวต่อแอลกอฮอล์นะคะทุกคนดื่มได้
พี่กินกรึบน้องกินกรึบ
อะไร อะไรเนี่ย อ่ะ
นี่ไง
มาแล้วนะทุกคนตื่นเต้นมากก็คือเรากำลังจะมาดูในด้านของพรสวรรค์จาก
ยังไม่ได้อ่าน
DNA ของเรานะคะนี่คือรอมาแล้วเรามาถึงแล้ว
เนี่ยแหละที่เรารอหน้านี้แหละ
อันนี้ของเธอนะเรามาดูกันว่าพรสวรรค์ของเราเป็นยังไงคร่าวๆนะคะแต่ว่าปิดตาไว้แต่ว่าเราขอบอกก่อนนะคะว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอคุณหมอเพิ่มเติมเนาะเราจะคุยกับคุณหมอเพิ่มเติมในแต่ละด้านอาจจะละเอียดกว่านี้แต่ว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ดูผลเนาะเราอยากจะถ่ายไว้ให้ทุกคนได้ดูนะคะ
โอเค หนึ่ง โอ้ยตื่นเต้นนะ
ว่า
พาม
โห พี่อาทิเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าหลายด้านเหมือนกันเนาะแล้วก็ในด้านที่เด่นที่สุดก็คือจะอยู่ในด้านของความจำความจำเพื่อการใช้งาน
ภาษาต่ำต้อยมาก ด้านแบบว่าความอดทนเนี่ยก็ดีแต่ว่าถ้าเป็นกีฬาที่ใช้แรงอ่ะไม่ดีเท่าไหร่
ไม่ดีเท่าไหร่เออ
กับภาษา <laughs> ก็ว่าทำไมเรียนแล้วไม่ฉลาดสักทีวะภาษาคือระดับปกติแบบไม่ได้แบบดีขึ้นมา
อ่าใช่แต่ว่าเดี๋ยว
แล้วก็ดนตรีก็ว่าล่ะก็ก็ไม่ดีเหมือนกันเคยอยู่แบบทำไม่ได้
ดนตรีมา อ่าถ้าแบบที่ศึกษามานะคือมันจะมีสามจุดใช่ไหมคะจะมีข้างนอกสุดกลางแล้วก็เกือบในสุดตรงนี้
ก็คือมันจะมีกรอบสามชั้นนะคะ
อ่ะ
อย่างชั้นแรกอ่ะอันนี้ชั้นแรกมันก็คือเป็นแบบพัฒนาตามปกติ
อ่ายังพัฒนาได้อะไรเงี้ย
เออตามปกติเลยแต่อันนี้อันที่สองถัดออกมานะคะมันก็จะเป็นนี่ก็คือ better ก็คือแบบดีขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ถึงกับเป็น gift
แต่ว่าถ้านำไปต่อยอดก็ดี
ก็สามารถจะเป็น gift ได้ส่วนอันนี้ก็คือขอบนอกสุดนะคะก็คือเป็นพรสวรรค์
นี่เลย โห <laughs> ในด้านของความจำกับความจำเพื่อการใช้งานเนี่ยคือเขาเป็นแบบว่าครูสอนเต้นใช่ไหมแล้วก็จะมีการจำท่าได้ไวด้วยทุกอย่างได้ไวแล้วแบบจำตารางงานที่มากได้แบบรู้ว่าจะทำอะไรเวลาไหนกี่โมงนะคะก็คือว่าตรงแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ก็อย่างที่บอกเลยมีการแบบ
gifted
คิดท่าเก่งนู่นนี่นั่นลองลงมานะคะคือก็สมาธิดีแล้วก็ทักษะการทำงานหลายอย่างก็ถือว่าดี
อ่า ตอนนี้เหมือนเป็นทศกัณฐ์มีสิบมือทำทุกอย่าง
เฮ้ยเพราะว่ามันตรงมากเลยนะถ้าที่ดูว่าแบบมีน้อยคนที่จะมีเยอะอย่างนี้ตบมือให้ตัวเอง
อ่า
ของพี่อาลีบ้างในหน้านี้เนาะหนึ่งสองสาม
โอ้ยเป็นกลมๆเป็นเหมือนตัวเธอเลย
โอ้โห
<laughs> แบบทุกอย่างแบบว่าอยู่ในแบบระดับดีหมดเลยอะ
ที่ด้อยคือเรื่องความจำกับความจำเพื่อการใช้งาน
โอ้โหก็คือเรื่องความจำทั้งสองเลยนะคะคือไปค่ะคุณพกสมุดพก iPad ตลอด
ส่วนของเรามีกิฟต์แค่อย่างเดียวนะคะ คือเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์
ความคิดสร้างสรรค์แน่ถึงเป็นผู้กำกับได้ไง
แต่ว่าถือว่าเราโอเคนะในในรูปแบบนี้คือว่ามันสามารถเป็นคนที่สามารถต่อยอดไปได้ในหลาย
ดีแบบ
ๆทาง
ใช่
เป็นคนละครึ่งอาจจะยังไม่มีพรสวรรค์แต่ว่าพรแสวงอาจจะทำให้แบบเออมันสามารถเป็นกิฟต์ได้ด้วยตัวเราเองอ่ะ
อ่า เข้าใจไหม แล้วก็สมาธิก็คือบางครั้งก็จะมีสมาธิมาก เรียกเท่าไหร่ก็ยังอยู่ในแบบภวังค์อะ แต่บางทีก็เออก็เออไปเลย
อ่า
ก็คือมันจะกลางๆอะ
สรุปแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นครั้งแรกของเราเนาะที่เราได้ดูผลตรวจจาก DNA ก็คือเป็นผลตรวจหาพรสวรรค์นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือเราสามารถรู้ได้เลยนะคะว่าในแต่ละอย่างอย่างเช่น เรื่องวิตามินเรื่องอาสารอาหารเรื่องร่างกายของเรายังไงอย่างนั้นนะคะ เราก็แนะนำให้ดูผลตรวจแล้วก็ไปคุยกับคุณหมอด้วยเพื่อเราที่จะได้รู้ได้ถูกทาง
อืม
บางอย่างเวลาเราดูแล้วแบบเฮ้ยเรากลัวเรา panic ไปเองบางที
คือมันละเอียดมาก
ใช่ใช่บางทีเราควรจะฟังคุณหมอไปด้วยดีกว่าเพื่อความสบายใจแล้วก็ข้อมูลถูกต้องเนาะ
อืม หรือไม่ก็อ่านให้ครบเพราะว่ามันอธิบายมาแบบทุกอย่างจริง
ใช่ใช่เราก็จะไปรอคุยกับคุณหมออีกทีนะคะ นัดกับคุณหมอเพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติม และนี่ก็จะเป็น reaction แรกของเราเมื่อได้เห็นผลตรวจนี้นะคะ ส่วนข้อมูลจริง ๆ ลึกๆยังไงก็ไปรอดูกับคุณหมอนะคะ ไป
ๆ ไป ปิง
ปิ๊งสวัสดีค่ะ มาแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะโทรคุยกับคุณหมอวินกันนะคะ
อยู่ในโรงแรมอะทุกคนยังแบกงานมาทำนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ตรวจจริงจังเลยแบบเป็นครั้งแรก
ใช่
อืม
ตื่นเต้นมากตอนได้รับผลตรวจเพราะว่าค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆค่ะ จนน่าตกใจ
แต่จริงๆสุขภาพก็ไม่ค่อยได้ตรวจ <laughs> เพราะตรวจ DNA
จริงๆใช่มันก็จะต่างกันหน่อยนะเพราะสุขภาพก็คือสิ่งที่เราเป็นเลยหมายถึงว่าตรวจเจอปุ๊บก็คือนะคือตอนนั้นก็คือ
อ๋อ อ๋อค่ะ
result แล้วคือผลลัพธ์นะผลลัพธ์เนี่ยมาจากอะไรบ้างหนึ่งมาจากกรรมพันธุ์หรือจะมาจากพันธุกรรมของเราอันดับแรกเลยก็คือ
ค่ะ อ๋อ
DNA นะฮะอันดับที่สองก็คือเวลาเราไปใช้ชีวิตไปกินนู่นกินนี่ออกกำลังกายหรือเปล่าใช่ไหมกินอาหารบางประเภทหนักเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วนั่นก็จะเป็น result ที่เวลาเราไปเจาะเลือดเจอแล้วก็บางคนอาจจะมีเรื่องของไขมันนะครับบางคนมีเรื่องของการเรื่องของค่าน้ำตาลเยอะเกินไปอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
สุขภาพกับการตรวจเลือดเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นการตรวจณขณะนั้นๆเป็นการตรวจสภาวะปัจจุบันเลยว่าเราตรวจไปแล้วนะครับในเลือดเนี่ยมีค่าเหล่านั้นหรือเปล่ามีสารเหล่านั้นหรือเปล่านะครับแต่การตรวจ
อ๋อ
DNA เนี่ยมันจะเป็นการตรวจจากปัจจัยเสี่ยงที่มาจากด้านพันธุกรรมนะครับ
อ๋อ
DNA หรือรหัสพันธุกรรมเนี่ยนะครับก็เป็นปัจจัยเสี่ยงปัจจัยหนึ่งนะเราจะสังเกตว่าทำไมบางคนเนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่ได้กินของหวานอะไรบ่อยนะแต่ว่าเป็นเบาหวานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า
อื มค่ะ อ๋ออ๋อ
บางคนเนี่ยกินของทอดของมันเยอะกว่าอีกคนนึงแต่ก็ยังไม่ได้มีอาการเรื่องของคอเลสเตอรอลนะครับ
อ๋อค่ะส่วนใหญ่คนที่ตรวจมาตรวจ
นะ
DNA กับคุณหมอเงี้ยค่ะแบบส่วนใหญ่เขาแบบเรียกว่าอะไรนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างเงี้ยค่ะ
อืม อย่างไรบ้างใช่ไหมเออคือหลักๆเลยเนี่ยต้องแล้วแต่ความสนใจของคนแต่ละกลุ่มนะนะครับจะต่างกันไปนะฮะเริ่มจากกลุ่มหลักเลยเนี่ยกลุ่มหลักก็คือผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะสนใจเรื่องสุขภาพความเสี่ยง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อ
โรคนะครับ
อ๋อ
ืม
นะดูแล้วเอาไปเพื่อดูว่า การกินตามยีนกินตาม DNA เนี่ยเป็นยังไงนะบางคนมีอาหารที่ต้องเลี่ยงเห็นไหมมีความไวต่อกลูเตนนะ
อืม อ่าเห็นค่ะ
ใช
ใช่ไหมครับมีความไวต่อแอลกอฮอล์ใครมีความไวต่อแอลกอฮอล์เนี่ยนี่ควรเลี่ยงเลย
่
ควรเลี่ยง
นะครับ
ค่ะสิ่งที่หนูแบบสนใจที่อยากจะทำแบบคอนเทนต์นี้เลยค่ะคุณหมอคือเรื่องของพรสวรรค์
อืม
พรสวรรค์
ซึ่งแบบแปลกใจมากแบบไม่เคยเห็นที่ไหนแล้วแบบทำให้แบบสนใจและอยากรู้มากๆว่าทุกวันนี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้แล้วแบบเฮ้ยเราเก่งด้านไหนหรือว่าแบบเรามีกิฟต์จากตรงไหนหรือเปล่าถึงว่าเราดำเนินชีวิตมาถึงตอนนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ในการตรวจ DNA ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพรสวรรค์แล้วก็ตรวจในปัจจัยที่เกี่ยวข้องจากพันธุกรรมเช่นกันนะครับ
ค่ะ
และพันธุกรรมเนี่ยก็เหมือนกับทำให้เราเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างได้ง่ายกว่าคนทั่วไปนะครับ
อืม
และในงานวิจัยเขาก็จะบอกว่าเวลายีนของเราเนี่ยที่มันควบคุมการทำงานต่างๆมันจะเป็นการแยกเสียงนะการแยกเสียงตัวโน้ตนะครับการคำนวณนะหรือว่าการเรียนรู้ภาษาใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะดูจากยีนเหล่านี้นะครับแล้วดูว่ามันมีความแตกต่างอย่างไรบ้างในแต่ละคนนะฮะเขาก็จะมี
อืม
base มาจากงานการวิจัยอยู่เป็นเป็น paper นะครับงานวิจัยเขาก็บอกว่าคนที่มีลักษณะพันธุกรรมแบบนี้นะครับ มีแนวโน้มที่จะแยกเสียงตัวโน้ตได้ดีกว่าคนทั่วไปอันนี้ก็เป็นความความสามารถทางด้านดนตรีนะหรือว่าความจำเพื่อใช้งานนะถ้าใครมีความจำเพื่อใช้งานแบบนี้เขาก็จะแบบจดจำอะไรได้ไวแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้นะครับหรือว่า
อ๋อ ค่ะ
get อะไรได้ค่อนข้างเร็วนะครับหรือว่าจำดูภาพมาแล้วปุ๊บแล้วไปทำตามได้เลยเขาเรียกว่าดู
อืม
instruction หรือว่าคำแนะนำหรือว่าอาจจะเป็นดูวิดีโอดูการเต้นสมมตินะครับนะคนที่แบบจดจำการเต้นได้ไวอย่างเช่นเขาดูการเต้นแป๊บหนึ่งปุ๊บเราไปทำต่อได้เลย
ค่ะ อ่า
อื
ก็จะ
ค่ะ
ม
มีประมาณนี้
อ๋อก็เดี๋ยวหนูขอทราบรายละเอียดของทางพี่กะทิก่อนละกันค่ะเป็นด้านของพรสวรรค์คือแนะนำตัวก่อนตอนนี้แบบทำงานอะไรให้ให้คุณหมอได้รู้จัก
ตอนนี้หนูเป็นครูสอนเต้นค่ะแล้วก็ทำธุรกิจสตูดิโอสอนเต้นใช่แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
อืม อืม อ๋อ
ทำเยอะมากค่ะคนนี้
อ๋อ ทำหลายอย่างนะ
อันนี้นะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออเรื่องของพรสวรรค์เนี่ยที่เป็นปัจจัยจากด้านพันธุกรรมมาเนี่ยอ่าเป็นความจำนะครับความจำแล้วก็ความจำเพื่อใช้งานอ่าก็คือความจำความจำทั่วไปนี่คือความจำหมายความจำระยะยาวนี่แหละนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องความจำเพื่อใช้งานที่ได้กิฟต์มาที่เพิ่งบอกไปเลยว่าเช่นเรื่องของการจดจำท่าเต้นหรือว่าจดจำเรียนรู้อะไรบางอย่างใหม่ๆอย่างเงี้ยบางคนที่อาจจะไม่ได้มีคณิตศาสตร์มาแต่ว่าทำคณิตศาสตร์ได้ค่อนข้างดีเนี่ยแต่ว่าความจำเพื่อใช้งานเขาดีแบบนี้ครับก็มีอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม อ๋อมันส่งกัน
อันเนี้ยดนตรีหนูก็คือน้อยที่สุดเลยแล้วถ้าหนูแบบขยับมันออกมานี่คือ
คือเราก็เรียกว่าการฝึกใช้อาศัยการฝึกฝนใช้ปัจจัยจากธรรมชาติจากสิ่งแวดล้อมนะครับนะซึ่งซึ่งจริงๆ normal ก็คือปกตินะอยู่ข้างในแต่เป็น
อ๋อ
normal normal คือปกติแล้ว
ก็คือยังมีโอกาสที่จะเก่งอยู่ไหมคะ
โอ้ยจริงๆมีมีเยอะแยะเลยนะอยู่ที่ว่า
จริงๆมันไม่เกี่ยวกันใช่ไหมคะแบบถ้าเกิดว่าเราขยันฝึกฝนอะไรอย่างนี้
อยู่ที่การฝึกฝนด้วยนะครับฉะนั้นในเรื่องดนตรีเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการแยกเสียงตัวโน้ตอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
บางคนเนี่ยที่เขามียีนดนตรีมาเนี่ยเขาจะเป็นเรื่องของการร้องเพลงก็ได้การเล่นดนตรีนะเป็นเป็นโปรดิวเซอร์ก็ได้นะบางคนที่ที่เคยเจอนะอันนี้มีความคิดสร้างสรรค์
อืม
gift ด้วยนะมีออกแบบท่าเต้นเองด้วยไหมครับเนี่ย
มีค่ะ
ต้องลองถามดู
<laughs> ทำทุกอย่างทำ
ทำทุกอย่าง
ด้วยความเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วแบบว่าเวลาต้องโปรโมทหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเคค่อนข้าง
มันต้อง create create แบบว่าใช่แบบวิดีโออะไรใหม่
อืม คุณลักษณะด้านนี้ในการเรียนรู้เนี่ยจะทำให้เราสามารถทำได้เก่งได้นะครับแต่เพราะว่าจริงๆมนุษย์เนี่ยประกอบกันเลยก็คือหนึ่งก็คือพันธุกรรมนะครับอันดับแรกเลยกำหนดเบื้องต้นมาก่อนอันดับที่สองเลยเนี่ยก็คือเรื่องของสิ่งที่เราไปทำ
อืม ค่ะ
ๆ
นะ
อืมค่ะ
อืม
แต่มันก็จะมีสองอย่างมีเหมือนกับพรสวรรค์กับพรแสวงอย่างนี้ดีกว่า
อ่าเข้าใจ
มันครึ่ง
นะ
ได้
ครึ่งเลยไหมคะ
เอาจริงๆนะหมอส่วนตัวหมอว่าพรแสวงเยอะกว่าด้วย
อืม
อืมก็จริงจริงจริง
อืมเยอะกว่าบางทีเราเนี่ยเราเกิดมาเราบางทีเราอาจจะยังไม่รู้อะไรเท่าไหร่ที่เกี่ยวข้องกับร่างกายเราภายในลึกๆนะแต่ว่าการตรวจพวกนี้มันก็ช่วยให้เรามีข้อมูลมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมฐานข้อมูลของตัวเองโอเคต่อไปเป็นของหนูนะคะอันนี้แนะนำตัวค่ะหนูเป็นนักร้องค่ะตอนนี้
ไปของอาลิไหม
ได้ครับ
ใช่ค่ะกับยังเรียนเรียนทางด้านภาพยนตร์ค่ะก็เลยลองดูค่ะ
อืม
แต่ว่าพอดูของตัวเองก็แอบแปลกใจของของพี่กะทิจะมีกิฟต์สามอย่างแต่ว่าของหนูจะเป็นแบบวงกลมอ้วน
อืม อืมก็มาคือจริงๆจริงๆต้องบอกว่าจริงๆผลในเวลาเราทำเรตติ้งจริงๆแล้วมันก็จะเป็นเป็น
ๆใช่ค่ะ
normal เป็น better แล้วก็เป็น gift ใช่ไหมครับจริงๆ better กับ
ค่ะ ค่ะ
gift เนี่ยผมผมมองว่าใกล้เคียงกันในส่วนที่มี gift เนี่ยนะครับคล้ายๆกับว่ายีนเนี่ยมันมีการแปรผันไปเยอะนะครับอาจจะเยอะกว่านะแล้วก็คนที่มี better เนี่ยก็เยอะเหมือนกันมีการแปรผันไปเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆก็แปลว่ามันเป็นปัจจัยช่วยปัจจัยหนึ่งที่
อืม
ทำให้เขาสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ดีนี่เราก็สามารถจะเรียนรู้ตัวเองให้มากขึ้นได้
ค่ะ
อย่างนี้อาลิก็ถือว่าแบบแทบจะหมดทุกอย่างที่ดีเลยนะเนี่ยยกเว้นความจำ
อืมขึ้นเยอะนะ <laughs> ในกลุ่มความจำหลักๆเลยจริงๆหมอก็เชื่อว่าการฝึกฝนเป็นสิ่งสำคัญบางทีเราเจอว่าเราทำได้หลายอย่างเราอาจจะลองมาดูก่อนว่าอันไหนเราขึ้นพีคสุด
อืม
นะขึ้นพีคสุดอาจจะลองทำทางด้านนั้นดูคุณอาริบอกว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์แล้วก็การร้องเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วในตรงนี้หมอก็เห็นเป็นยีนเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีขึ้นมาเหมือนกัน
ค่ะใช่
มีเรื่องความคิดสร้างสรรค์กันทั้งคู่เลยนะผมว่า
ค่ะได้ว่าเป็นคู่หาทำ
<laughs> คู่หาทำหาแบบ
<laughs> ถือว่าละเอียดมากๆมากๆค่ะ
ใช่อยากให้แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้แบบเด็กๆด้วย
ใช่จริงๆได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่ ใครที่แบบว่าหาตัวเองไม่เจออะไรเงี้ยสามารถแบบใช้สิ่งเนี้ยเป็นแนวทางได้เลยอะไรที่เราเด่นอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเราทำได้ดีอะไรเงี้ยก็ไปให้สุดอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะหนูคิดว่ามีคนที่เก่งแต่ว่ายังไม่มั่นใจในตัวเองอะเยอะมากเพราะว่าหนูเคยเป็นแบบหนึ่งในนั้นโอเคค่ะประมาณนี้ค่ะคุณหมอหนูอยากให้พี่หมอฝากช่องทางต่างๆได้เลยนะคะเดี๋ยวหนู
ของ
สำหรับใครที่สนใจเรื่องของการตรวจ DNA นะครับสำหรับการดูทั้งสุขภาพและก็พรสวรรค์เนี่ยนะครับกับทาง Genius เนี่ยนะฮะก็สามารถ ติดต่อนะครับมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท GenuesDNA ดอท คอม นะครับหรือว่าอาจจะเข้ามาที่ Facebook Page นะครับ
อืม
GenuesDNA นะครับดูแลสุขภาพระดับ DNA ครับ
ค่ะค่ะยังไงวันนี้หนูขอขอบคุณพี่หมอมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ครับสวัสดีคร
ที่มามาคุยกัน
ะ
ับ
นะคะ
เข้าใจอะไรอ่ะ
เปิดโลกมาก
เปิดโลกมากจริงคือเหมือนแบบไม่ต้องการการดูดวงอะไรอีกแล้วเลยค่ะ
จริง
รู้ชีวิตเราผ่าน DNA อะ
ผ่านสุขภาพร่างกายของเราเอง
ใช่ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆหมายถึงแบบ คือเราเคยหาตัวเองไม่เจอมาก่อน ชอบอะไรก็ตอบไม่ได้ ก็คือเรียนอะไรได้ก็เรียนเรียนไปอะไรเงี้ยอยากเรียนอะไรต่อตอนมหาลัยก็ไม่รู้ก็คือไม่รู้เลย
จริง อยากให้ทุกคนน่ะลองแบบมาตรวจกันจริงๆคือมันไม่ได้รู้แค่พรสวรรค์นะใช่แล้วมันรู้ทั้งแบบพันธุกรรมของเราด้อยเรื่องอะไรเด่นเรื่องอะไรด้านสุขภาพร่างกายทุกอย่างรู้ได้หมดจริงๆเราก็อยากจะแนะนำจริงๆเป็นครั้งแรกที่แบบได้ลองตรวจอะไรแบบนี้แล้วรู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยรู้สึกคิดถูกที่ทำคลิปนี้อ่ะแบบ
อืม อืม ประทับใจมาก ใช่อยากเป็นแบบแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆด้วยในการแบบว่าพยายามทำสิ่งที่ตัวเองรักต่อไปหรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบต่อไป
เออ ใช่ ยังไงเราก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอแนะนำอีกครั้งนะคะว่าไปตรวจนะจากที่ข้อมูลที่พี่หมอบอกนะคะว่าถ้าเราอยากจะตรวจเนาะให้เข้าไปที่เว็บไซต์ GenuesDNA เนาะ .com แล้วก็หรือ Facebook Fanpage
Genius DNA
ถูกต้องค่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูนะคะแล้วก็ใครอยากดูคอนเทนต์อะไรต่อไปคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด
ค่ะ
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะเย้บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
พูดเก่งขึ้นนะเนี่ยเราอะ พูดแบบเป็นต่อยหอยเลย
หนึ่งสองสาม
เอ้ย